สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า Cartoon Cat คือเจ้าปูนั่นเองครับ มีสีเขียวด้วยอันนี้หน้าโหด แล้วก็หน้ายิ้มแย้มนะครับ ว้าวสวยจังเลย ไป ต่อไปบีอ้าว เห็นหัวไหม ผึ้งนั่นเอง Spider Frog Triceratops
ปิดให้
Elephant ช้าง Bee ตัวนี้สวิตช์ไม่ดี Buffalo นี่นี่ตัวใหม่แต่ไม่มีฐาน Buffalo ม้าน้ำ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย